ทำความรู้จักยา beta blocker กันนะครับทำไมต้องบอกนะครับก่อนที่จะออกกำลังกายนะครับ มาทำความรู้จักกันครับ โรคที่ค่อนข้างที่จะระวังสูงสุดเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังจะออกกำลังกายนะครับ จากเทรนเนอร์ฐาร์ทนะครับ คือโรคหัวใจความดันสูงเบาหวานนะครับสามโรคนี้นะครับค่อนข้างที่จะระวังสูงพิเศษนะครับ อยู่ในหมวดสูงพิเศษเลยนะครับ เราจะมีหมวดแค่ปานกลางสูงสูงพิเศษ สูงพิเศษเนี่ยคือต้องแจ้งก่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยหากใครมีการ plan ออกกำลังกายนะครับ แล้วมีการใช้ยาอยู่นะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่การแจ้งให้เทรนเนอร์ทราบเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ แต่จำเป็นต้องแจ้งเด็ดขาดคือสามโรคที่แจ้งนะครับ หัวใจความดันโลหิตสูงและเบาหวานนะครับ คือถ้าท่านถึงขั้นขนาดใช้ยา beta blocker นะครับ หรือยาที่ควบคุมความดันนะครับ ไม่ว่าจะควบคุมให้สูงหรือควบคุมให้ต่ำนะครับ ต้องแจ้งพวกเราก่อนนะครับสำหรับการออกกำลังกายเพื่อการ plan ที่ถูกต้อง เพราะว่าอะไรในการที่เราที่จะทำการลดน้ำหนักนะครับ หรือว่าการเพิ่มกล้ามอะไรต่างๆ ถ้า ท่านผู้หรือลูกค้าเนี่ยครับมีการแบบใช้ยาอยู่แล้วนะครับ แล้วมาเริ่มจัด plan การออกกำลังกายไปพร้อมกับเรา โดยที่ไม่ได้บอกเราก่อนเนี่ย เราจะ plan ความหนักให้ไม่ถูกครับ เพราะว่าความหนักของเทรนเนอร์นะครับ เราจะมีความหนักในการวัดค่าหลักๆอยู่ประมาณ สาม แบบนะครับ ตัวเลขก็จะต่างกัน เดี๋ยวพามาให้ชมนะครับ ว่าแต่ละแบบคืออะไรบ้าง ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยครับ เราจะวัดกันที่ heart rate เห็นไหม เห็นที่ heart rate ไหม เวลาแบบว่าลูกค้ากำลังวิ่ง หรือว่าออกกำลังกายปั่นจักรยาน ที่ที่มันมีให้จับแล้ว heart rate มันขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้นาฬิกาก็มีให้ขึ้นกันแล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยเราจะใช้พวกเนี้ยครับในการ plan เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยหัวใจแข็งแรงหรืออะไรแข็งแรงนะครับ เราจะว่ากันไปแต่ละ phase นะครับ การออกกำลังกายแต่ละ phase เนี่ยจะไม่เหมือนกัน ซึ่งเทรนเนอร์ส่วนตัวจะสามารถทำให้มันเข้าใจง่ายขึ้น และลูกค้าถึงเป้าหมายเร็วขึ้นมากเลยครับ เป้าหมายลูกค้ามีอะไรนะครับ เอามาแจ้งเราจัดกันให้ได้เห็นผลในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่น แต่ลูกค้าต้องแจ้งก่อนว่าใครที่ใช้ยา beta blocker นะครับ ยากลุ่มนี้นะครับคือจะทำให้เราไม่สามารถวัดค่าหัวใจที่ถูกต้องได้ เพราะว่าลูกค้าหัวใจวายหรือลูกค้าความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ยครับ ถ้าใช้ยา beta blocker หรือยากลุ่มพวกนี้ที่เกี่ยวกับการแบบดูแลเรื่องหัวใจดูแลเรื่องหลอดเลือดทั้งหมด เขาจะทำให้ค่าพวกนี้ครับ delay จนพวกเราเนี่ยอ่านไม่ได้ พวกเราต้องใช้มาตราวัดอีกหนึ่งแบบนะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยหายใจแบบไหนดีนะครับ ถึงจะสามารถออกกำลังกายหรือ cardio ในการลดน้ำหนัก หรือการทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้น ในระยะที่อาจจะ delay กว่าคนอื่น แต่ก็สุดท้ายแล้วก็แข็งแรงได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องบอกเรานะครับ อันนี้คือจำเป็นมากที่จะต้องบอกเรานะครับ ถ้าเป็นแบบโรคที่ไม่ได้แบบน่ากลัวมากภูมิแพ้อากาศอะไรเล็กๆน้อยๆคือใช้ยาแบบไม่ได้แบบรุนแรงถึงขั้นที่ พิเศษขนาดนี้นะครับ คือไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งก็ได้ แต่คือหากท่านถึงใช้ใช้ยา beta blocker นะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งนะครับ เพราะว่าในการ plan ในการทำ cardio เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ สรุปนะครับในการพูดเรื่องนี้ก็คือว่า ท่านใดนะครับมีการใช้ยาควบคุมความดันนะครับ หรือว่ามียาที่กับเกี่ยวใช้กับเกี่ยวกับหัวใจ ต้องแจ้งให้เทรนเนอร์นะครับ ส่วนตัวทราบนะครับว่า ท่านใช้ยาอยู่นะครับ แล้วเราจะจัด plan ให้ถูกต้องมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับใครที่แบบไม่รู้จักเลยว่ายา beta blocker คืออะไร ยา beta blocker นะครับ จะทำให้หัวใจเนี่ยที่เต้นไม่เป็นจังหวะหรือเต้นแบบเร็วเกินไปนะครับ กลับมาเต้นช้าลง ทำที่ให้เลือดสูบฉีดมากๆเนี่ยนะครับหรือคนความดันโลหิตสูงนะครับทำให้ที่สูงความดันที่มันสูงมากเนี่ยเบาลงนะครับซึ่งการทำให้เรื่องพวกนี้เบาลงเนี่ยอาจจะดีกับคนไข้ในแค่วันนี้แต่คือในระยะยาวเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้วแน่นอนนะครับเพราะว่าตับตับตับไตก็ต้องไปกรองยาเนี้ยออกนะครับตับไตต้องไปกรองยานี้ออกซึ่งก็ต้องทำงานหนักเกินความจำเป็นนะครับอันนี้ก็คือเป็นผล ย้อนหลังแล้วก็จะแบบยิ่งใช้ไปนานๆเนี่ยหัวใจจะต้องมีการติดยาติดยาคือยังไงถ้าไม่มียานี้มาหัวใจก็จะทำงานไม่ค่อยเป็นก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมานะครับส่วนเทรนเนอร์ก็มีผลเหมือนกันอย่างทาทำงานเป็นเทรนเนอร์อย่างเงี้ยเราก็มีผลถ้าลูกค้าไม่ได้แจ้งเรามา พอเราเนี่ยจะให้ลูกค้าเนี่ยทำ interval training นะครับแบบ cardio cardio ผสมกึ่งหนักกึ่งเบาเราไม่รู้กึ่งหนักกึ่งเบาของลูกค้าเนี่ยถ้าเราเนี่ยลูกค้าไม่บอกก่อนเราพาลูกค้าขึ้นลู่วิ่งนะครับขึ้นลู่วิ่งแล้ววัดกับ heart rate เราจับ heart rate ที่แท้จริงไม่ได้เพราะลูกค้าไม่บอกว่า heart rate เขาเนี่ยกินยามานะถูกกดหมดแล้วเราจะไม่เจอเลยนะครับแล้วสุดท้ายถ้าลูกค้าวิ่งแล้วหายใจไม่ทันเราก็แบบก็ heart rate ไม่ได้สูงนี่หว่าทำไมหายใจไม่ทันวะลูกค้าสามารถมีอาการแบบอุบัติเหตุหรือช็อกคาเครื่องได้นะครับเราก็เลยอยากจะบอกว่าท่านใดที่ใช้ยา beta blocker นะครับอยู่นะครับเป็นความจำเป็นสูงสุดเลยนะครับที่จะต้องแจ้งให้เทรนเนอร์ทราบก่อนนะครับว่าท่านใช้ยาอยู่แล้วนะครับวันนี้มาทำความรู้จักยา beta blocker กันนะครับใครใช้ยานี้นะครับหรือมีเพื่อนพ่อแม่คนรอบตัวใช้ยานี้นะครับถ้าเขาอยากจะ plan ออกกำลังกายนะครับแนะนำนะครับว่าควรจะมีความรู้หรือใช้เทรนเนอร์ส่วนตัวเพื่อในการ plan นะครับให้ออกกำลังกายอย่างถูกจุดเพราะว่าถ้าทำถูกจุดไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นโรคอะไรมาก็แล้วแต่หัวใจเบาหวานความดันหมอนรองกระดูกทับเส้นแบบ heart นะครับเมื่อมีการ plan อย่างถูกต้องเราสามารถออกกำลังกายและแข็งแรงขึ้นมาได้แค่เรา save บางจุดแล้วครับแล้วก็ดูแลอีกบางจุดอาจจะดีเลยกว่าคนอื่นแต่ไม่ต้องไปแคร์เลยนะครับ เราสามารถทำได้นะครับแต่ต้องเป็นแผนที่ถูกต้องนะครับวันนี้เดี๋ยวท้ายก็จะมาแชร์กันนะครับว่าเรื่องอะไรต้องระวังนะครับแล้ววันทำทำไมถึงต้องระวังจะอธิบายให้ย่อยง่ายที่สุดนะครับก็มาติดตามได้นะครับอันนี้ก็เป็นทำความรู้จักยา beta blocker ครับฝากไว้ด้วยนะครับกับเทรนเนอร์ฐานนะครับโอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ